New Bike Day เรื่องดีดีจากโลกจักรยาน กับเอียว ศิวภาค เจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ เอี่ยวศิวภาคครับ ไม่รู้มีคนสังเกตเหมือนผมไหมนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มีคนเล่นสเก็ตบอร์ดกันมากขึ้นฮะ ในโซเชียลมีเดียผมก็มีนักปั่นจักรยานหลายคนหรือคนใช้จักรยานหลายๆคนที่หันไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับ แล้วก็ เมื่อข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือแบรนด์จักรยาน แบรนด์เสื้อจักรยานที่ชื่อว่า Rapha นะครับ ก็ทำ collaboration กับแบรนด์สเก็ตบอร์ดเจ้าหนึ่งชื่อว่า Palace นะครับ Palace เนี่ยเป็นเป็นแบรนด์ที่ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นแบรนด์ที่กำลังมามากในในในโลกของสเก็ตบอร์ดนะฮะ สองแบรนด์นี้ทำ collab กันเนี่ยแล้วก็เปิดตัวคอลเลคชันเสื้อผ้าและ paint ลวดลายบนจักรยานที่จะใช้แข่งในการแข่งขันจักรยาน Giro d'Italia นะครับในประเทศอิตาลีซึ่งถือว่าเป็นการแข่งใหญ่นะครับถือว่าเป็น หนึ่งในสาม Grand Tour ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอีกสองก็คือ Tour de France แล้วก็ Vuelta a España นะครับซึ่ง แบรนด์ Rapha เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีอิทธิพลในโลกจักรยานนะครับ Rapha เนี่ยดังมาจาก ยุคแรกๆเนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิวัติวงการเสื้อผ้าจักรยานด้วยการทำ เสื้อจักรยานที่มีลวดลายไม่เยอะนะครับคือเรียบแต่ว่าดูเท่นะครับแล้วก็ ในขณะในในในช่วงเวลานั้นเนี่ยแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าจักรยานหลายๆเจ้าเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องดีไซน์หรือว่าตัวลวดลายมากเท่าไหร่นักครับ Rapha เกิดขึ้นมาเลยเป็นเหมือนการปฏิวัติวงการแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับเป็นผู้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้วงการ กับการ collab นี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าพอผ่านมาเป็นหลักสิบปี up นะฮะ วงการเสื้อผ้าจักรยานเขาก็วิวัฒนาการครับพอ Rapha ทำเสื้อแบบลวดลายเรียบเท่กันบ้างเนี่ย ก็มีหลายแบรนด์ที่พยายามทำตามบ้างนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าลวดลายบนเสื้อผ้าจักรยานเนี่ยแทบจะเหมือนคล้ายๆกันนะฮะคือมีความได้ได้ได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งจาก Rapha แต่ก็มีการ adapt หรือ apply ตามแต่ละที่แบรนด์จะ พยายามกันหรือว่าสนใจกันนะครับทีนี้ไอ้แบรนด์ การ collab ของ Rapha กับ Palace เนี่ยตัวเสื้อตัวลวดลายบนเสื้อเนี่ยก็พลิกกลับด้านครับคือกลับมาฉูดฉาดอีกรอบหนึ่งซึ่งก็ เป็นการพยายามเอาความเป็น Palace หรือว่า ดี เอ็น เอ ของ เสื้อผ้าแนว streetwear หรือเสื้อผ้าที่ถูกใช้ในวงการสเก็ตบอร์ดเนี่ยมาอยู่ใน แวดวงจักรยานนะครับ ในข้อมูลในเว็บไซต์ของ Rapha เนี่ยมันมีท่อนหนึ่งที่ผมผมรู้สึกอ่านแล้วติดใจแล้วก็น่าสนใจนะฮะ ก็บอกว่า we team up with a company that is alien to cycling aesthetic ซึ่ง ไอ้คำว่า alien เนี่ยเขาก็เหมือนพยายามเปรียบที่เปรียบเลยนะครับว่า แบรนด์สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นของประหลาดนะฮะในโลกจักรยานแล้วก็ ดูจะดูจะขัดแย้งกันกับความเป็น ความรื่นรมหรือความโรแมนติกของจักรยานที่หลายๆคนน่าน่าจะพอรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอความเป็นเอเลี่ยนหรือว่าการจะพูดง่ายๆว่าการเป็นกบฏต่อวงการต่างๆเนี่ย มันเป็น ดี เอ็น เอ ของสเก็ตบอร์ดเหมือนกันครับและจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเนี่ยสเก็ตบอร์ดกับจักรยานจริงๆก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ตลอดนะฮะ New Bike Day เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเล่าเท้าความไปนิดนึงว่า เอ่อ skateboard movement หรือการเกิดขึ้นของสเก็ตบอร์ดหรือที่มันจะกลายเป็นกิจกรรม เรียกว่าเป็น outdoor recreation นะครับก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับพักผ่อนเนี่ย เอ่อมันมี แหล่งที่มาที่ไปเนี่ยหลายแหล่งมากหลายที่มากนะครับแต่ว่ามันมีอยู่เรื่องนึงที่ที่ลิงก์กลับมาหา จักรยานเนี่ยก็คือ เวลาที่เขาเล่นสเก็ตกันเนี่ยเขาจะเขาส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาเล่นกันที่ลานสเก็ตที่เรียกว่า skate park นะครับ skate park เนี่ยจริงๆแล้ว มันเกิดขึ้นในช่วงประมาณยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็เป็นเป็นเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าจะจะเข้มข้นในช่วง เจ็ดสิบ ซึ่ง skate park ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นยุคแรกๆเนี่ยเกิดขึ้นที่อเมริกาครับเกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียกับ แอล เอ นะฮะ ทีนี้ไอตัวลานสเก็ตเนี่ยมันเป็นลานกลางแจ้งนะครับคือเขาพยายามที่จะปรับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างเนี่ยให้มันมีลูกลูกคลื่นให้มันมี loop มี ลูกเล่นที่มันสามารถเล่นสเก็ตได้ได้สนุกนะครับเลยเรียกว่า skate park ทีนี้ skate park เนี่ยจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีแค่คนเล่นสเก็ตมาเล่นอย่างเดียวฮะมันมี คนที่เอากิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยมาเล่นบนบน park นี้ด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเล่นจักรยานที่เรียกว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ Freestyle นะครับก็คือเป็นเป็นการเล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ แบบ สามารถเล่น trick เล่นท่าที่ใช้ประโยชน์ของ สนาม skate park เนี่ยมามาเป็นมาเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ มันเลยทำให้ ความ ความ เรียกว่า ตัว skateboard culture กับตัวจักรยานเนี่ยมันมันมีความแบบเกิดขึ้นมาใกล้เคียงกันโดยเฉพาะจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ คือในสายเนี่ยมันเป็นเหมือนสายวงการ streetwear มันเป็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 นสายสาย street นะครับ street เนี่ยมันไม่ได้แปลคำว่าถนนอย่างเดียวในเชิงของวัฒนธรรมหรือในเชิงของแฟชั่นแต่คำว่า street เนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าอธิบายตรงๆมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะ การเกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ยมันก็มีทั้งกิจกรรมมีทั้งผู้คนที่ใช้ชีวิตพอคนใช้ชีวิตบนบนถนนเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนเนี่ยสิ่งนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นบ่อยๆมากขึ้นเนี่ยมันก็จะถูกกลายเป็นภาพจำและเราก็จะเรียกกันว่าเป็น streetwear นะครับ ไอตัว ความเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ กับสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันก็ถูกถูกคลุมอยู่ด้วยอยู่ด้วย area ราวๆเนี่ยใกล้ๆกันนะครับซึ่งในภายหลังเนี่ยก็จะมันก็จะมีตัวจักรยานอย่าง fixed gear เข้ามาด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็น movement อีกแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกันนะครับ ตัวสเก็ตบอร์ดกับจักรยานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเถอะถ้าเกิดว่าเราลอง search คำว่า cycling กับสเก็ตบอร์ดคู่กันไปใน Google นะฮะ สิ่งที่คุณจะเกิดไอตัว keyword อันต่อมาที่ Google มักจะ เหมือนใส่เข้ามาให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันเป็นตัวบอกว่าคนส่วนมากเนี่ยเขา search คำเนี้ยคำคำสองคำต่อเนี่ยแล้วก็อีกคำหนึ่งเนี่ย search กันบ่อยนะครับ คือคำว่า backpack ถามว่าทำไมต้องเป็น backpack ก็อธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเวลาที่ คนเล่น skate park หรือคนเล่นสเก็ตคนที่จะเล่นสเก็ตบอร์ด ที่ skate park เนี่ยเขาก็ต้องเดินทางจากที่บ้านไปที่ skate park ใช่ไหมครับบางทีบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้ก็ต้องเดินทางไป บางครั้งมันก็ไกลจนขี้เกียจที่จะใช้สเก็ตบอร์ดไหลไถลไปตามตามพื้นนะครับ หลายๆคนเลยใช้วิธีการขี่จักรยานไปแล้วก็เอาสเก็ตไปด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอย่างออร์แกนิกมากๆครับคือไม่ไม่ได้มีความพยายาม ความหมายคือคือไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆครับมันเป็นเหมือนชีวิตประจำวันคือถ้าเกิดว่าคุณจะไปเล่นสเก็ตแล้วมันไกลจากบ้านคุณมากคุณก็แค่ปั่นจักรยานไปก็จบนะก็หิ้วสเก็ตไปด้วยทีนี้พอจะหิ้วสเก็ตไปแล้วมืออีกข้างนึงจะจับจักรยานไปด้วยมันก็แปลกๆเขาก็เลยใส่เป้ครับก็คือเอาเป้เนี่ยมาใส่ใส่สเก็ตแต่ว่าไอ้ตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันมันมันยาวอะครับจะใส่ตัว เป้มันก็ไม่สะดวกนักมันก็เลยมีเป้หรือเป้หรือ backpack แบบหนึ่งที่มันสามารถใส่ตัวสเก็ตบอร์ดแบบยาวๆทั้งแท่งเนี่ยเสียบลงไปได้แล้วก็ทำเป็นเป้ได้นะฮะแล้ววิธีการใช้ก็คือสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานแล้วก็ เอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยเพื่อไปเล่นไปเล่นที่ skate park นะครับก็จะสะพายเป้นี้ไป ไอการที่เอาสเก็ตเอาขี่จักรยานแล้วไปสเก็ตเนี่ยมันมันเกิดขึ้นเป็นวิถีชีวิตนะครับแล้วมันก็เกิด แบรนด์ก็เริ่มมาเริ่มเห็นเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์คนกลุ่มนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ความเป็นจักรตัววัฒนธรรมจักรยานการใช้จักรยานกับสเก็ตเนี่ยมันใกล้ใกล้กันเข้ามากขึ้นมาอีกนะครับ อย่างผมเองก็เคยเห็นประสบการณ์ก็ไปมา หลายๆเมืองอย่างเช่น ที่เวียงจันทน์ก็ก็เคยเห็นนะเวียงเวียงจันทน์ที่ประเทศลาวเนี่ย ตรงริมฝั่งโขงก็เห็นวัยรุ่นที่เขาเหมือนจะไปเล่นสเก็ตกันนะคือคือเหมือนแบบมาจากบ้านเหมือนที่ผมเล่าอธิบายเมื่อกี้นี้คือมาจากบ้านแล้วก็มารวมตัวกันที่ลานตรงริมแม่น้ำโขงแล้วก็ปั่นจักรยานกันมาแล้วหิ้วสเก็ตกันมาก็ จักรยานก็เป็นแนว fixed gear ครับซึ่งมันจะมีลักษณะหรือรูปทรงที่มันมีความเป็น street อยู่ในนั้นนะมันจะไม่ได้แบบซิ่งเหมือนเสือหมอบหรือว่ามันจะไม่ได้ลุยแบบเสือภูเขาอะฮะซึ่งรูปลักษณ์มันอาจจะไม่เข้ากับความเป็น street สักเท่าไหร่ หรือที่เมลเบิร์นนะครับก็ผมเคยไปทำทำงานที่นั่นก็ได้เจอกับทั้งคนขี่จักรยานแล้วก็คนใช้สเก็ตนะครับ ซึ่งจริงแล้วสเก็ตบอร์ดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในเมืองหรือไปอยู่ในประเทศที่ใช้สเก็ตบอร์ดหรือมี skate park อยู่เยอะๆเนี่ยฮะ มันจะไม่ใช่แค่การเล่นหรือไม่ใช่แค่กิจกรรมแต่มันเป็น mobility ด้วยคือเป็นพาหนะที่เขาใช้ในการเดินทางจากจุด A ไปจุด B ด้วยฮะพูดง่ายคือเหมือนถ้าเกิดว่าคุณจะเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานหรือบ้านไปโรงเรียนบ้านไปมหาลัยเนี่ยหลายๆครั้งก็ใช้สเก็ตนะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการซื้อรถหรือบางทีก็ ขี้เกียจหรือบางทีก็มันใจครึ้มๆอยากจะสเก็ตไปเนี่ยเขาก็เขาก็ใช้กันไปเป็นปกตินะฮะ อันนี้มันเป็นมันเป็นหนึ่งในพาหนะทางเลือกนะครับเช่นเดียวกับสกูตเตอร์หรือจักรยานไฟฟ้าหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเราเริ่มเห็นบ่อยขึ้นในกรุงเทพก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสเก็ตบอร์ดเนี่ยส่วนมากก็จะเกิดขึ้นในเมืองที่ทางเท้าดีหน่อยนะฮะคือทางเท้าดีก็ก็สามารถแบบไถลไปได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าทางเท้าไม่ดีอย่างเช่นบ้านเราเป็นต้นนะฮะก็ส่วนมากเราก็จะเห็นจักรยานมากกว่าหรือว่าเห็นเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเหมาะกับการใช้บนถนน ร่วมร่วมกับรถยนต์มากขึ้นนะครับ สเก็ตบอร์ดยังมีความ ใกล้ชิดกับจักรยานจริงๆผมว่ามันมันเรียกว่าใกล้กันในในหลายๆมิติเหมือนกันนะครับ มีอยู่เคสหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือ เอ่อช่วงพฤษภาเนี่ยพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมีหนังสารคดีเรื่องหนึ่งชื่อว่า Africa Riding นะฮะ เป็นหนังสารคดีที่ทำโดย Liz Gomis Liz Gomis นะฮะแล้วก็ Aurelian Bete นะครับซึ่งสองคนเนี้ยทำทำหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะสำรวจ ความเคลื่อนไหวหรือว่าคน วัยรุ่นชาวแอฟริกาในหลายๆเมืองนะครับที่พยายามที่จะขับเคลื่อนหรือสร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคมนะครับโดยใช้ พาหนะอย่างสเก็ตบอร์ดจักรยานแล้วก็โรลเลอร์เบลดนะครับเป็นเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับซึ่งในในสารคดีนี้มีแปดตอนแล้วก็จะมีหลายๆ subject ที่ถูกพูดถึงในเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นมีมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ปั่นจักรยานแบบ messenger นะครับก็คือเป็น bike messenger ที่ปั่นส่งของนะครับแต่ว่าปั่นในประเทศแอฟริกานะครับซึ่งจะว่าไปจริงๆแล้วแอฟริกาถ้าเกิดดูในดูในหนังสารคดีนะครับก็จะเห็นว่าถนนเขาแย่กว่าเรามากนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วความน่าสนใจคือ คนกลุ่มนี้หรือว่าหรือว่าเด็กกลุ่มนี้กำลัง คือจริงๆแล้วว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองเขาพยายามที่จะทำให้เมืองเขาดีขึ้นแต่ว่าเขาเองก็ไม่คือตัวลำพังตัวเขาเองเนี่ย ก็ไม่สามารถทำได้ทำได้ด้วยตัวเองก็ต้องใช้ตัวช่วยหลายครั้งก็ต้อง ใช้ การเดินทางหรือว่าใช้ culture ใช้สัญลักษณ์บางอย่างที่มันจะขับเคลื่อนเมืองนี้ได้หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งเขาก็ใช้พาหนะหรือตัวสเก็ตบอร์ดจักรยานโรลเลอร์เบลดเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับซึ่ง บางทีมันไม่ใช่แค่พาหนะเหมือนกันแต่มันเป็นเหมือน culture ที่มันทำให้เกิดสัญลักษณ์บางอย่างในการเคลื่อนไหวได้เช่นกันนะครับ ตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยจริงๆแล้วคือช่วงช่วงที่ผมเห็นคนเล่นสเก็ตคนเล่นสเก็ตบอร์ดเยอะขึ้นเนี่ยฮะ มันก็จะมี feedback จากคนที่อยู่ในวงการสเก็ตบอร์ดมาก่อนฮะมันเป็นผู้มาก่อนเนี่ย เขาก็จะมองคนที่เพิ่งมาเล่นว่า โอ้ไม่เจ๋งเลยแบบคุณทำท่านี้ท่านี้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยครับซึ่ง ผมว่าถ้าโดยส่วนตัวนะครับผมก็ ก็ไม่เชียร์ให้มองอย่างนั้นนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยสเก็ตบอร์ดหรือกิจกรรมใดๆก็ตามที่ที่ ที่เราเล่นหรือว่าที่เราใช้ชีวิตอยู่อยู่ทั่วๆไปเนี่ย จริงๆแล้วมันถ้าเกิดว่ามัน drive หรือว่ามันเกิดขึ้นด้วยความสนุกเนี่ย มันก็ควรจะปล่อยเขาไปนะฮะ แล้วอีกเรื่องนึงคือถ้าเกิดว่าเรามองกันดีๆเนี่ย จริงๆแล้วสเก็ตบอร์ดและจักรยานเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองในในชีวิตคนเนี่ยสองสิ่งนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะเข้ามาหาในชีวิตเราครั้งแรกคือช่วงวัยรุ่นฮะ มันเป็นช่วงเรียกว่าเป็นเป็นหนุ่มสาวได้ฮะ มันเป็นช่วงที่ชีวิตชีวิตของมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตกันลำบากมากเพราะว่า มันเป็นวัยที่เรากำลังเปลี่ยนผ่านมันเป็นวัยที่เรา ที่เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่นะครับซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวตนของเราจะเป็นยังไง เราจะต้องไปทางไหนถึงจะเหมาะกับชีวิตเราดีนะครับซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เกิดความเครียดใน การใช้ชีวิตนะครับซึ่ง กิจกรรมหนึ่งที่สามารถที่จะ express หรือว่าระบายออกมาได้หรือว่าทำให้คุณผ่อนคลายได้หรือทำให้คุณสนุกได้เนี่ย มันก็คือพวกนี้แหละฮะมันก็คือ กิจกรรมกลางแจ้งทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งตัวสเก็ตบอร์ดกับจักรยานมันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถ้าเรามองดีๆมันก็เป็นเหมือนเครื่องมือหรือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงความหนุ่มสาวออกมาแสดงถึงความเป็นขบถหรือแสดงความถึงความ เอ่อ ความไม่เข้าใจโลกหรือว่าความไร้เดียงสาในวันนั้นคือมันมีมันมีสัญลักษณ์หรือมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเรามองมันโดยอย่างเข้าใจหรือว่าอย่างเปิดกว้างเนี่ยผมว่าการที่ยิ่งเห็นคนมาเล่นในกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ มันสร้างสรรค์หรือว่าอยู่ในกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะทำให้คนคนนั้นจิตใจเบิกบานขึ้นแล้วในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราสนุกด้วยนะครับถ้ามันสนุกก็ทำกันต่อไปนะครับเช่นเดียวกันจักรยานถ้าเกิดว่าคุณยังชอบก็จงปั่นต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ New Bike Day ครับสวัสดีครับ